สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำสไลม์กันนะ อุปกรณ์ก็จะมีถ้วยผสมแล้วก็ช้อนผสม หลายคนบอกว่าอยากจะใส่โลชั่นแทนน้ำมุกนะคะ แบมก็จะใส่โลชั่น แต่แนะนำน้ำมุกด้วย แต่ไม่ได้ใช้ ไปหยิบโลชั่นแป๊บ น้ำยาทำสไลม์ค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นอะไรก็ได้นะคะ เป็นน้ำยาสีอะไรไม่รู้เหมือนกับสีฟ้านะ แล้วก็กาว ที โอ เอ ค่ะ ตอนนี้เหลือน้อยมาก กระปุกใส่สไลม์นะคะ ไม่มีสีจันทร์อะไรทั้งสิ้น โลชั่นไม่ใช้ก็ได้ มาเริ่มทำเลยเนาะ อันดับแรกก็ต้องใส่กาวก่อนนะคะ กาวแน่นมวกเลยนะคะโอเค นี่ค่ะ ขอใส่กาวก่อนนะ กาวกำลังลง กำลังลง กำลัง พอใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาใส่โลชั่นตามเลย เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ จะใส่น้อยก็ได้ค่ะ ใส่เยอะก็นุ่มๆจากนั้นก็คนๆๆนะคะ ให้เข้าเข้ากันเลย หรือใครมี เอิ่ม โลชั่นดีๆก็ใส่ได้นะคะ จากนั้นก็เรามาใส่น้ำยาสไลม์เลย เทลงไปตามนั้นเลยแหละ แล้วก็ผสมนะคะ คลิปนี้ก็คือเราจะบอกว่ามันเป็นยากนะคะ ถ้าใครอยากให้เป็นง่ายๆเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะคะ ถ้ามันไม่เป็นให้นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะเป็นหรือเปล่า อันนี้จะต้องรอแบบข้ามคืนข้ามวันเลยนะ คนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้า สีสวยมาก อืม ตามนี้ ก็ใส่น้ำยาไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็เหมือนผสมสีลงไปด้วยเลย ก็เดี๋ยวขอใส่น้ำยาเพิ่มอีกนะคะ เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ ใส่น้ำยาได้เลย อันนี้เป็นน้ำยาสีมุกนะคะ แต่มันก็ไม่มุกให้ คนแป๊บ อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ ก็จะเพิ่มเติมเป็นแป้งเย็นเภสัชค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชอบกลิ่นเหม็นของมันสามารถใส่กลิ่นหรือว่าใส่โลชั่นเพื่อดับกลิ่นมันได้นะคะ แต่ที่ใส่เนี่ยเราเพื่อความนุ่มค่ะ แป้งตัวนี้นะมันช่วยให้นุ่มจริงๆเลย แล้วก็คนนะคะ มันจะ เราก็จะได้เนื้อนุ่มๆค่ะ แต่ต้องคนให้เนื้อละเอียดค่ะ หลายคนบอกว่า คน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 ไปจริงๆแล้วมันเนื้อแบบ นี่มากเลย มันเนื้อมันแบบ เนี่ย เนื้อมันแน่นๆ แล้วก็ไม่น่าเล่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำสลามแป้งเภสัชกันค่ะ ก็ต้องทำ เรื่อยๆ แล้วมันก็จะเล่นได้อะค่ะ สักพักใหญ่ๆเลย คนไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะได้ที่ตัดต่อไปนี่ก็ไปหยิบแป้งเภสัชมานะนี่ แล้วก็ใกล้หมดแล้วด้วย นะคะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาดูกันค่ะ ใส่แป้งเภสัชไปเรื่อยๆด้วย มันก็จะเป็นสลามสีฟ้าค่ะ แต่ขอไปใส่เพิ่มสีแดงนิดนึง เพราะว่าวันนี้อยากได้สีแดงค่ะ นี่ค่ะ มันกำลังดีแล้วก็กำลังได้เนื้อสลามเลย สีชมพูเหมือนโยเกิร์ต จะให้ชื่อว่าสมูทตี้สตรอเบอรี่นะคะ สูตรนี้จะไม่ได้ขายเป็นทางร้านนะ เสียใจจุง เพราะว่าไม่มั่นใจอะค่ะ ทำเล่นๆ แบบไม่ต้องกลีเซอรีน มันก็เหนียวหนึบ แต่ขอใส่แป้งเภสัชอีกเล็กน้อยนะคะ มันก็เล่นได้แล้ว เหนียวหนึบมาก เด้งๆดุ๋งๆด้วย ใส่แป้งเภสัชเลย จะไม่ใส่เยอะอะค่ะ เพราะน้องๆหลายคนบอกใส่เยอะแล้วมัน กลิ่นมันไม่น่าเล่นเท่าไหร่ นี่นะคะ สมูทตี้สตรอเบอรี่ เมื่อกี้เกือบจำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้ก็คือเหนียวแล้วเราก็ใส่กาวเพิ่มนะคะ ไม่ได้มันเหนียวเองหรอก เราอยากให้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบอะค่ะ น่าจับ เสร็จแล้ว อู้เหนียวมาก สีชมพูนะ
ต้องอาบน้ำก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกิน
มานวดกันเลย สูตรนี้นะคะ มือเปียกน้ำแล้วก็นำมานวดค่ะ เด้งดึง สีชมพูเหนียวหนึบ นะคะ เหนียวมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะตั้งว่าสมูทตี้หรือเปล่าเนี่ย แผ่ไม่ได้ค่ะ อยากทำเด้งๆ ไว้เล่นแทนบอล สีในกล้องแบบมืดม่วงๆ มีสีแดงผสมหน่อยนะ สีสวยอะ ไม่ค่อยยืดเนาะ เหมือนสมูทตี้จริงๆอะ เนี่ยค่ะ เนื้อสมูทตี้เขาจะแบบ เหมือนมูสอะ ใส่กระปุก ไม่รู้ใส่พอหรือเปล่านะคะ โอ้โห เหลือเฟือมากเลย อือ อือ เสร็จแล้วสลามสมูทตี้ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย